คำหนึ่งซึ่งใกล้เคียงกับ ความสำคัญคือความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าเปรียบว่ารอยเท้าทั้งหมด รอยเท้าช้างใหญ่ที่สุดในบรรดา ช้างที่เป็นสัตว์บก คำสอนของพระองค์ความไม่ประมาทเนี่ย ประดุจดังเท้าช้าง สัตว์อื่นที่มีเท้าเล็กกว่า เหยียบลงใส่ลงในเท้าช้างได้ทั้งหมด คำสอนมากมาย เท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ถ้าจะมารวบรวมใส่ลงไปในเรื่อง ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความไม่ประมาท ตอนนี้ยังมีลองลองมาอีก นั้นเท้าช้างใหญ่ สัตว์ที่ลองลงมา ก็มีเท้าใหญ่ ธรรมะก็เหมือนกัน นอกจากคำว่าอปฺปมาโทแล้ว ก็ยังมีอปฺปมาคโณ แปลว่าอะไร แปลว่า ต้องเป็นคนไม่ประมาทแล้วต้องไม่คะนองด้วย ไม่คึกคะนอง เป็นคนไม่คะนอง คะนองกาย ก็เป็นคนที่กายอยู่ไม่สุข ดิ้นเต้น แฝงโยก ยักย้ายไปเรื่อย คะนองกาย กระโดดโลดเต้น เด็กๆ มีเด็กคนหนึ่งมันมาวัดแต่มันเป็นอะไรของมันเลย มันต้องมาเต้นข้างหน้าพระให้ดูเต้นดิ้นอะไรของมัน เดินก็เดินเฉยๆไม่ได้ต้องเดินกระโดดกระเดก กระโดด นี่เรียกว่า คะนองกาย ส่วนคะนองปากคะนองวาจา ก็พูดอะไรแบบ ไม่ได้สำรวมไม่ได้นึกไม่ได้ระวัง พูดจาแบบคะนองโดนข้อหาหมิ่นประมาทก็เยอะ แต่คะนองจิตนี่เป็นยังไง ฟุ้งซ่าน คิดเรื่อง ไม่หยุด คิดเรื่องเกลียดชังคิดเรื่องโทษคนนั้น นี่แหละ แล้วใจ คิดไปเรื่อย ไม่ได้หยุดนั่นการ หยุดคะนอง อย่างอุโบสถศีลนี่ ถือว่าเป็นการหยุดคะนองได้ ระดับหนึ่งไหม นะ ได้นะ ถ้าไม่มีการถืออุโบสถศีลนี่ อาจจะไปฟ้อนรำขับร้อง แต่งหน้าแต่งตาแต่งเนื้อแต่งตัวแบบฉูดฉาดหวือหวา เป็นพวกอีเปรี้ยวอะไรพวกนั้น เดี๋ยวนี้ ศัพท์คำว่าอีเปรี้ยวเนี่ย ผู้หญิงก็คือ เป็นผู้หญิงที่ไม่สงบเสงี่ยม คึกคะนอง ได้รับฉายาว่าอีเปรี้ยว ถ้าผู้ชายจะเป็นพวกอะไรดี ไอ้เวอร์เดี๋ยวนี้เขาเรียก เวอร์ อ้าวสรุปว่าไม่คะนอง ดีกว่าเป็นคนคึกคะนอง ตอนนี้มันก็เหลืออย่างเดียว จรณะ จะหาวิธีอะไรมาฝึก มาปฏิบัติ ให้เป็นคน ถูกกำจัดหรือขจัด ความคึกคะนอง เอิกกระเลิกคึกคะนองไม่เลือกที่เนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย บางคนเนี่ย ที่ที่เขาต้องการสงบ มันก็ไปคึกคะนอง เขาต้องการจะหลับ ก็ไปบิดมอเตอร์ไซค์ด้วยความคึกคะนอง ไอ้พวก เด็กก้อยเด็กแว้นนี่ คือไอ้ตัวคึกคะนองไอ้ตัวเสียบรรยากาศ พอคึกคะนองมากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวเสียบรรยากาศ ดีไหมนะใครที่ถูกประณาม ให้ฉายาว่าไอ้ตัวเสียบรรยากาศ ไม่ได้เรื่องเลย เสีย อัตลักษณ์ เสียความนิยม น่าจะถูกตำหนิติเตียน คึกคะนอง ชอบเที่ยวชอบ เอิกกระเลิก จนเจอเป็นกลายเป็นตัวเสียบรรยากาศนี่แม้มัน แย่ โยม <coughs> วัดเราเนี่ยคิดว่ามีไหมตัวเสียบรรยากาศ <coughs> แม่ขาวคนนี้เสียบรรยากาศตัวเสียบรรยากาศ ถ้าได้รับฉายาดีแล้วแม่ ต้องไปทำบุญล้างสวย นี่คนงานคน ให้เป็นหัวหน้า ลูกน้องหนีหมด ไอ้นี่กระนองปาก ด่าก็ยังกระทาสยังก็อะไร แทนที่จะพูดจาให้ เขาอยากอยู่ร่วมทีมร่วม งานร่วมแผนก มันก็พูดซะจน ไม่มีใครอยากอยู่ด้วย อยู่แล้วก็ ทนปากไม่ไหว ก็เลยต้อง เมื่อวานเขาว่า แม่ใช้ปากให้เป็นเสน่ห์ ใช้ปากเป็นเสนียดจนลูกน้องเกลียดหมด ขอย้ายแผนกหมดแล้ว มันทำไง แก้ยาก ลำบาก ได้คนงาน เราสกรีนไม่ได้ เราคัดเลือกไม่ค่อยได้ มารับเนี่ย มันก็ ลำบากตรงที่ว่า มันเจอคนที่มัน คะนองปากมากๆก็ลำบาก แต่ช่วงนี้ไอ้โควิดมานี่ คนมาแบบ เหงาๆ เศร้าๆมันก็เยอะ ไม่มีใครมาสมัครงานให้อาการคึกคะนองแม่บอกหลวงพ่อ ผมคันไม้คันมืออยากทำงานมานาน เมื่อวานนี้ มีคนแก่คนหนึ่ง มาแล้วบอกไม่เหงาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำอยากมา เห็นดูข่าวดูเว็บหลวงพ่อทำนู่นทำนี่ก็เลยอยากมาทำ แม้มาได้ 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน ทำทำไม อยากไปเอาเสื้อผ้าเอาอะไรอะไร จะได้มาอยู่ถาวร เผลอๆหายจ้อยไปก็ได้ ไอ้กระนองปากอยากทำบุญนี่ แม่ถูกหวยจะทำ พ่อสองตัวมีไหม คะนองปากถามพระตอนบิณฑบาตบอก ถ้าถูกเดี๋ยวจะไปช่วยหลวงพ่อสักแสน ผลที่สุดหายจ้อย คะนองบุญแล้วเอาทวงคืน โยมว่ามีไหม ที่วัดนี้เจอแล้วแก่แล้วด้วยนะ ถวาย200,000อยู่มาพักเดียวขอทวงคืน แล้วนี่อีกรายหนึ่งไม่รู้ยังไงเห็นเงียบจ้อยไปแล้ว จาก101นี่ว่าจะถวายล้านหนึ่ง เห็นคุณหน่อยโทรไปรับสายก็ไม่รับ ปิดเครื่องหมดเลยสงสัย มาคะนองให้พวกเราตื่นเต้น เดี๋ยวเราพลอยขนองไปด้วยก็แย่ เพราะนั้นอย่าเพิ่งตีปิ๊บ เวลาใครเขาบอกจะให้อะไรอะไรอย่าที่ใจลำพองขนองคึก คืนอะไรมากมายอย่าผิดหวัง มันก็ดีอย่างนึงคนเราไม่ตื่นเต้นไม่ขนองอะไรมากมาย อาจจะเป็นเพราะได้รับบทเรียนมาเยอะแล้ว ก็ได้ ไอ้คนที่ ยังไงพล่อยๆ แล้วไม่ได้ทำ นี่มันก็เสียหายภาพลักษณ์ ของความเป็นคนคึกขนอง บางคนมันก็ขนองเพราะร้อนวิชาก็มี นะ พอร้อนวิชาได้รู้อะไรขึ้นมาแล้วมันอยากจะ เหมือนตอนอาตมา ฝึกเทศใหม่ๆไม่มันขนองคึกขนอง ไปบิณฑบาตก็ ฝึกเทศ ยังเป็นคำไปทางฝั่งถนน มีผู้เราวง ทางข้างถนนโยมเขาทำอะไรรดน้ำข้างในสูง พอเราไปณบัดนี้จะเทศอะไรก็พูดไปณบัดนี้จะได้เวลาเทศนา โยมบอกอ้าวเทศอะไรตอนนี้ ฝึกเราตั้งใจจะฝึก นึกแต่จะเทศ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้ว หายเบื่อเซ็ง มันทำซะมาก มากจนกระทั่ง ไม่ไหว เดี๋ยวนี้โยมมาธรรมาก็ คณะ มาอ้อนวอนให้เทศ ก็เพิ่งไปสองคณะผ่าน มาคณะอ๋อ วันหนึ่งเทศ5 รอบ 8 รอบไม่ไหว ไอ้ความ คึกขนองนี่บางทีมันก็เลิกไปด้วยการ ไม่ได้ปฏิบัติหรอก แต่ มันเฟ้อมันเบื่อ มันเซ็งขึ้นมามันก็หยุดได้กัน แต่ถ้าหยุดคึกขนองเที่ยวเตร่ แบบพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะนี่ สองเกอนี่เมื่อก่อนเขาก็คึกขนองเป็นนักเที่ยว ดีดสีตีเป่าขับร้องฟ้อนรำที่ไหนก็ไปที่นั่น ต่อมาเขาก็บอกว่า ไอ้พวกเรามาดูเขาเนี่ยลิเกละครพอเก็บฉากเข้าโรงเลิกเขาก็รับเงินจากเจ้าภาพ ตามสัญญาว่าจ้าง ไอ้เราเนี่ยมาทางตาดูแล้วมันไม่ได้เรื่องเลย กลับตื่นไปง่วงเช้ามาทำงานไม่ไหว หยุดกันเถอะ หยุดเที่ยวกันสักที ไปหาพระพุทธเจ้ากันดีกว่า เพื่อจะได้อะไรมาให้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง แล้วในที่สุด ก็ได้มาเป็นอัคร มหาสาวก เบื้องซ้ายเบื้องขวา เรียกว่าเป็นมือทำงานเผยแพร่ให้พระพุทธเจ้า เบื้องซ้ายแขนซ้ายแขนขวาเลย นี่ก็เรียกว่า คึกคะนองไปมันก็ชักเซ็งชักเบื่อชักคิดได้ เที่ยวแบบคึกคะนอง ก็เปลืองเงินเปลืองทองเสียสุขภาพ เขามีทะเลาะกันก็โดนลูกหลง รวมภาพรวมว่า เราต้องไม่เป็นคนชอบเอิกกระเลิกคึกคะนอง เป็นผู้หญิง ถ้าเอิกกระเลิกคึกคะนองมากเนี่ย ภาพมันแย่ ลองได้รับฉายาว่าอีเปรี้ยวเนี่ยแหม โยม ถ้ามีลูกหลานเนี่ย คดีอีเปรี้ยวเนี่ยที่มันหั่นศพเพื่อนมัน นั่นนะฉายาอีเปรี้ยวก็กำลัง ติดปาก ก็ ถ้าหาก ตัวเราเองเนี่ย มันเผลอไผลไปได้ยังไง จนได้ตำแหน่งฉายา ไม่ได้เรื่องเลย ไม่สร้างสรรค์พัฒนาชีวิตให้งดงามเลย กับดึงกระชากให้ต่ำทราม เสื่อมเสีย ไม่ได้ งั้นคนเนี่ย มันต้อง ไม่นิยมนิสัยไม่มี ความค่านิยมเรื่องทางนู้น เรามาอยู่ฝ่ายสงบ ระงับ ไม่คึกคะนองควบคุม จนกระทั่งชิน อยู่กับความสงบระงับ อย่างนี้เด็กๆมันมีเกม เล่นให้คึกคะนอง เยอะ เมื่อเช้า มีข่าวสองข่าว